ดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ข้างหน้าก็เป็นรถลุงพลนะคะเนี่ย บังเอิญเจอที่ สกลนครนะ ไม่รู้ว่าป้าจะไปไหนนะคะ กับลุงเนาะ มีป้าอยู่บ่หรือว่าลุงมาคนเดียวเนาะ <laughs> ติดไฟแดงอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> แม่ผู้ใหญ่ก็มีมาธุระค่ะ ลุงก็ไม่รู้มาธุระอะไรนะคะ ต่างคนก็ต่างมีธุระไปค่ะ <laughs> เราเลี้ยวซ้ายบ่พี่
ซ้ายวัดป่า
เลี้ยวซ้ายวัดป่า ไปทางไอ้ศาลากลางเนาะเรา ส่วนลุงก็ไปทำธุระลุงนะคะเนาะ บังเอิญเจอพอดีค่ะ <laughs> เราก็ไปธุระคนละอย่างกันนะคะ กับลุง เราเลี้ยวซ้ายส่วนลุงนี่จะไปทางไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็จะถึงสกลนครแล้วค่ะ ตรงนี้ป่ะพ่อ อ๋อเราเลี้ยวนี่นะคะ ส่วนลุงก็ไปโน่นเราเลี้ยววัดป่าสุทาวาสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอะไร ต้นไม้ประดับนะคะเนาะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ ไปดูต้นไม้ประดับไปดู ที่จะตกแต่งหน้าบ้านนะคะ เพื่อให้ความสวยงามดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นวัดป่านะคะ วัดป่าสุทาวาสเนาะ นี่ค่ะ มีกำแพงด้วย มีกำแพงวัดนะคะ หลวงอาจารย์นะคะพ่อ อาจารย์มั่นบ่อาจารย์ฟั่นหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ แต่เรายังไม่ได้เข้าไปนะคะ เคยมาตั้งหลายครั้งแล้วตั้งนานแล้วค่ะ โอ้โหเลี้ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นไม้ค่ะเนาะว่ามีไม้มงคลอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นเกล็ดแก้วนะคะ ต้นเกล็ดแก้ว เกล็ดแก้วนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ ไม่รู้จะแพงเดี๋ยวถามดูก่อนนะคะเนาะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ที่ร้านเนาะ สวยมากเลย ไม้มงคล มาแบบ ยินดีต้อนรับเดี๋ยวไปหาดูก่อนพ่อ อันนั้นก็คักอยู่แต่มันเป็นต้นไม้ เป็นรูปผู้หญิงข้างในไปเข้าไปดูสิครับ โอ้สวยมากนะคะนี่ แบบนี้ก็งาม เป็นป้ายนะคะนี่โอ้สวยสวยสวย ตัวใหญ่ๆไม่มีบ่ อันนี้ก็งามอยู่นะคะนี่ มีแต่อันสวยๆ อันนั้นเป็นนกนะน้องพ่อเป็นนกเนาะ
ฮะ นกตัวเล็กกว่านี้มีบ่
ไม่เอานกเอาเป็นแบบคนแบบนี้นี่
เอานั่นนะคนก่อน
ให้กี่ร้อยล่ะ300แต่ว่าตัวน้อยเนาะ
ใหญ่กว่านี้มีบ่
<laughs> เบิดแล้วค่ะพ่อ ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้ก่อนก็ได้ ว่าไก่เหรอ ม้าบ่พี่จะเอาเนี่ย <laughs> มีทั้งไก่มีหลายอย่างด้วยมีช้างมีอะไร เดี๋ยวไปดูไม้มงคลก่อน ข้างหลังก็มีบ่คะ โอ้นั้นก็สวยเนาะแล้วค่อยดูต้นละเท่าไหร่ไปดูผูพ่อโอ้งามไหมคะ จะเป็นสวนอยู่ข้างหน้าพี่นะ นู่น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  สวยงามมากเลยค่ะ สุดยอดความสวยงาม นี่เป็นต้นสารนะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง ไม้มงคล ทรัพย์มงคลอันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะอะไรนี่ซูมเข้าก่อน อันนี้อะไรเนาะ โชค มีโชค มีลาภ เอาใบต้นที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะพี่ ไผ่กวน อิมทอง อันนี้ก็สวย แสงเงินแสงทอง นี่นี่นี่อันนี้น่ะสวยจังเลย เศรษฐีใหม่ นี่ต้นเศรษฐีใหม่นี่ เอาไหม
เด็กที่แก่
อันเหลืองๆนะต้นอะไรล่ะ
กุมารทองเรียกทรัพย์
สวยเนาะ กุมารทองเหล็กสับ
เสริมทรัพย์250อันนี้เป็นใบมันอันนี้
หยกกาญจนา
รวยทรัพย์
เอาแบบไหนดิ ต้นใหญ่เนี่ยเท่าไหร่เนาะนี่ แต่ว่าใบมันนั่น อันนี้เขาเรียกว่ารวยทรัพย์
อืม
ใกล้จะถึงแล้ว
อืม
ใกล้จะถึง
ฟังมันเลย
เราไปดูฝั่งนู้นก็ได้ ต้นมันก็พอดูอยู่นะโอ้ชวนชมก็มี
ส้มๆก็อยู่วะ
ไม่เอา อันนี้พี่ว่าไม่สวยบ่
ฮะ
นี่
สวยอยู่
เอออันนี้ก็เอา
นี่เศรษฐีใหม่เจ้า
เออเอาเศรษฐีใหม่นี่
250
เอาหนึ่งกระถางเลือกเอาเลยค่ะพี่ออกไป อันนี้บ่งามนะ
อืม
เออเอาเลย
เอาต้นนะ
ยกออก
ไปแบ่งออกได้ปะค่ะ
จ้าเดี๋ยวค่อยแบ่ง
มีแยกได้นะ
ค่ะแยกได้เนาะ
ได้แยกได้
กุมารทองเรียกทรัพย์
กุมารทองเรียกทรัพย์
หาต้นหนาๆต้นใหญ่ๆนะ
เออนั่นแหละได้ละ เดี๋ยวเราดูฝั่งนู้นก็น่าจะใช่หมดนะ
เป็นสี
เป็นสีเหลืองๆเดี๋ยวเราไปดูก่อน เดี๋ยวเราก็เลือกเอาหลายๆแบบ เอาสองต้นพ่อเอาฝั่งเดียวบ่ ต้นอะไรล่ะนั่นน่ะ เฟิร์นบ่ เศรษฐีเงินหนา
ขายไหม
ขายก็ต้องมาเหลือตีขึ้นมา
นั่นคืออันนั้นแหละ
สวยบ่พี่
ว่าใบมันเหี่ยน
มันน่าจะอยู่ตรงนู้นน่าจะมีไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกก่อน
กระถาง 950
นี่นะคะคลิปนี้
ฮะ
950
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะต้องขอขอบคุณ
กระถางเล็ก 250
FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะค
ไม่ตัวเล็กมันมีไหม
เหลือสามกระถาง
ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ